ใครสนใจฮะโอ้โหรถคันนี้เนี่ยผมบอกจากหัวใจเลยสวยจริงๆฮะคันนี้ เจ้าของรักษาดีมากเลยนะเนี่ย ค่อนข้างเดิมเลยอ่ะเดิมหรือเรียกว่าเดิมญี่ปุ่นเลยดีกว่า นะ จากความรู้สึกผมนะฮะ มันเดิมญี่ปุ่นแท้ๆเลยเนี่ยรถแม่ แค่จอดเฉยๆนะฮะดูดิ กี่ชั่วโมงเนี่ย1 2 3 4 5 5ก็20,000เท่าไหร่23,000ป่ะไม่ใช่ละ2,000กว่าชั่วโมงมั้ง <laughs> หรือ20,000กว่า อ๋อ20,000กว่าชั่วโมง ใช่แต่ว่าโอ้โหรถ ดูแล้วแบบสุดยอดเลยฮะรถดีฮะ ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลยเนี่ย เนี่ย โอ้ระบบ control โอ้โหนิ่ม control นิ่มมากเลยโอ้โห เดี๋ยวลองมาดูนะว่ามันคืออะไรยังไง แต่นิ่มจริงฮะเนี่ยใช้ได้เลย control ควากน้อยมากโอ้โหนิ่มมีล็อก control ด้วย เดี๋ยวมาดูนะเอาให้ติดก่อน อายุเท่าไหร่วะ19ครับเอาให้ติดครับเอาให้ติด แล้วดูจะให้มันติดอ่ะตอนมามันไม่ติดมา เจ้าของเดิมบอกสายไฟขาดหรือเปล่าเพราะทุกทีใช้งานอยู่ นะเครื่อง2สูบนะครับเครื่องยันมา 2T80 ยันมา ยังเดิมๆอยู่เลยฮะเครื่องเดิมจริง งานยังเดิมๆโอ้โหหม้อน้ำ ไม่ได้เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อน กุญแจสตาร์ทดูดิติดไหม โอ้โหดูพัดลมไฟฟ้าโอ้โห สวิตช์ไฟอ่าฮะนี่สงสัยผมได้เพชรใหม่แล้วอ่ะสตาร์ท โอ้โถเอ้ยเดี๋ยวสัญญาณยกวาล์วเดี๋ยวผมสตาร์ทเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง เปิดสวิตช์กุญแจมาแล้วปั๊มติ๊กไม่ทำงาน มี2อย่างคือปั๊มติ๊กเสียกับฟิวส์ขาด หรือสายไฟไม่มา เดี๋ยวจะทำระบบง่ายๆเอาให้มันติดก่อน จะได้ลองได้น้ำมันเครื่องมียังวะเนี่ย น้ำมันน้ำเช็คยังวะเนี่ย เช็คก่อนดิ มึงเช็คน้ำมันน้ำดิมึงมาถือผ้าคีริ้วอยู่ทำไมวะ ไอ้ห่า เอ้ย น้ำมันเครื่องดึงมา ได้ยังมันเครื่องมี น้ำมันน้ำเปิดดู เปิดหม้อน้ำไม่เป็นครับรุ่นเกิดไม่ทัน แหม ของดีๆ น้ำเต็มป่ะ
เอาน้ำมาเติม
เอาน้ำมาเติมแม่เกือบ เพิ่งบอกเข้าไปแมป แต่น้ำมันไฮดรอลิกเช็คแล้ว น้ำมันไฮดรอลิกกับน้ำมันเช็คแล้ว ดูฟิวส์ดิแผงฟิวส์อยู่ไหน ค่อยๆไปทีละหน่อยทีละอย่างเอาให้มันติดก่อนโอ้โหดูนี่ ผมครับติ๊กแบบนี้ไม่ได้เรื่องครับ ปั๊มติ๊กเบนซินนี่ต้องปั๊มติ๊กดีเซลนะฮะ ใครไม่มีสั่งได้ครับ ขาย ตัวละ850 บาทขายของด้วย850คนอื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้เราขาย850ครับ เดี๋ยวใส่ปั๊มติ๊กดีเซลเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทดูอีกทีหนึ่ง รถดีเซลแม่งจอด10 ปีมาสตาร์ทชึ่งก็ติดแปลกไหม เดี๋ยวดูเฮ้ยอายุเท่าไหร่วะ19ครับนี่ช่างใหญ่ช่างใหญ่ เดี๋ยวจะเอารถคันนี้ให้ติดครับ เดี๋ยวดูโอ้โหสวยจริง เฮ้ยปิดสวิตช์กุญแจก่อนเฮ้ย ยืนหายใจทิ้งทำไมวะ ปิดแล้วโอเคชมรีวิวก่อนตอนจังหวะต่อปั๊มติ๊กโอ้โห โซ่สวยนะนี่โซ่ ตัวเดินพันอึดด้วยตัวเดินพันอึด รุ่นนี้แจ๋วเลยฮะแม่มอง รถ ในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคันนี้รถสมัยก่อนนี่จะแข็งนะครับแข็งเหนียวอึดธรรมชาติเลย ถ้าเกิดใครรู้เล่นรถมาเนี่ยฮะแข็งเหนียวอึดธรรมชาติมันจะแข็งมาก เหนียว รถรุ่นใหม่จะนิ่ม แต่ว่าระบบมันก็ดีขึ้นครับแต่ว่านิ่ม ความแข็งจะเหมือนรถยนต์แหละฮะเมื่อก่อนนี่โอ้โหเหล็กหนาเป็นคืบนะเดี๋ยวนี้ ยืนพิงบุบแล้วนะฮะเหมือนกันนะรถเก่ารถเครื่องจักรเหมือนกัน ครับรถรุ่นก่อนนี่ ทนทาน อดทนเหมือนต้นตาลทนทานเหมือนส้นตีนเนี่ยครับ คำพูดนี้เลย นะครับ แข็ง จังหวะรอนะฮะก็ดูไปด้วยรอไปด้วยดูไปด้วยครับ สตาร์ทพร้อมๆกันครับ เฮ้ยมันทำท่าเหมือนจะติด ยกวาล์วให้หน่อยมันมีตัวยกวาล์วด้วยอันนี้เอา สตาร์ท สตาร์ทดิ ขาไว้ดิ เดี๋ยว โดบเอามาโดบหน่อย อากาศเนี่ยกองอากาศสมัยนี้เป็นอย่างนี้นะ ดูเลยโคตรเท่เลยฮะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> รถจอดไว้เนี้ยเดี๋ยวจัดการสตาร์ทลองดูฮะค่อยๆตามไปนะ จากเมื่อวานนี้สตาร์ทไม่ติดครับตอนนี้เรามา ผมซื้อเครื่องไอ้นี่มาเลย เขาเรียกเครื่อง test หัวฉีดครับหัวฉีดดีเซล ครับเอามาลองกันดู นะครับว่ามันจะฉีดได้ไหม หัวฉีดมันจะใช้งานได้ไหม นะครับ หาซื้อไว้ครับประจำครอบครัว นะครับ ซื้อไปเลยนะครับ ลองกดดูที่มันฉีดได้ไหม ลองกดดูสิ ติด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 ฮะติดติดติดเนี่ยฮะ ฉีดเป็นละอองก็ถือว่าโอเคครับ หัวฉีดใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมครับเปลี่ยนไปแล้วข้างใน นี่สับเลยสับเลยเอ๊ะสับจุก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 เลยนี่ นี่นี่จัดไป สันนิษฐานว่า แหวนตายเพราะจอดนานนะต้องถอดมาแล้วก็เปลี่ยนแหวนใหม่
ครับมีโอกาสเหรอ
ต้องเปิดนิดนึงเพราะว่า แหวนตายครับ เดี๋ยวเช็คให้ครับรอนิดนึงครับขอบคุณครับ การพิสูจน์ทราบมาแล้วครับจากช่างผู้ชำนาญการนี่ สตาร์ทไปแล้ว ผลปรากฏว่าน่าจะ ไม่มีแรงอัดอยู่ภายในน่าจะแหวนตายเพราะพวกรถจอดนานเขาบอกว่าดีเซลมักจะเป็นนะครับ ช่างเขาได้วินิจฉัยมาแล้วนะครับ เดี๋ยว จะไปดูกันว่ามันจริงไหมกำลังไล่เปิดครับตัวนี้เครื่อง2สูบครับ 2T อะไรนะ80นะครับ เครื่องเหนียวพันอึดครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไง นะครับเพื่อให้รถคันนี้ระบบกลับมาสมบูรณ์แบบ ขอบคุณครับลูกสูบ80 มิลครับความหนาแต่ละร่องเลย มีกี่ร่อง แหวนนั้นเนี่ยฮะเนี่ยตัวเล็กเนี่ย 2.5 ครับหนา 2.5 มิล 3 อัน
นี่4 มิล
แล้วก็4 มิล 1 อัน ติดแล้วครับ เดี๋ยวต้องถอดหม้อน้ำไปล้างหน่อย ครับเครื่องเสียงนิ่มดีครับ เดี๋ยวถอดหม้อน้ำไปล้างวันจันทร์พรุ่งนี้ลูกน้องหยุดครับเดี๋ยวถอดหม้อน้ำไปแยงให้ครับ เอาไปจะได้ใช้งานได้เลยครับครับ
นี่นะครับเอาเลยครับ
สตาร์ทติดชึ่งติดชึ่ง ยกวาล์ว ไม่ได้ใส่ท่อนะครับมันเลยเสียงดัง ตอนนี้เราถอดท่อออกครับมันเลยเสียงดัง เครื่องติดดีแล้วฮะ ขึ้นขึ้น โอเคครับ นะขยับเลยเอ๊ะขยับดูรถโคตรแรง รถโคตรแรงฮะตอนนี้ไม่ เฟี้ยวฟ้าวครับเฟี้ยวฟ้าว เดี๋ยววันจันทร์ถึงจะมาต่อนะครับนี่เฟี้ยวแล้วครับ ขยับฟับฟับแล้วถือว่าโอเคเลยฮะ ใช้ได้ เดี๋ยวเทสขุดดู ท่อยังไม่ได้ใส่นะครับอาจจะเสียงดังหน่อย ขยับได้อย่างนี้ก็ดีใจแล้วครับ นี่ครับ